สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับผมนะครับ ช่องทอธนาวิพุทธ Channel นะครับผม วันนี้ก็จะพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งการทำงานตอนบ่ายนะครับ ช่วงสิบโมงครึ่งนะครับผม มาเลยครับ ครับวันนี้ก็ <coughs> ผมก็ได้เหตุงานหลายอย่างนะครับวันนี้ก็สิเอา นี่ครับต้นไม้นะครับ ใส่กระถางนะครับ ผม กระถางใหญ่เบอร์สิบห้านะครับ <coughs> ออกกระถางออกจากกระถางเบอร์เจ็ดนะครับ ผม สามต้นนะครับใส่หนึ่งกระถางนะครับนี่ครับ สามต้นใส่หนึ่งกระถางนะครับ เด้อ วันนี้งานง่ายๆครับ สบายๆครับ จะเฮ็ดไปแล้วหลายนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ผม นี่ครับ <coughs> เสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นกระบองเพชรนะครับ ผม กระบองเพชรพันลายไม่ค่อยมีหนามนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็ เสร็จแล้วครับ เมื่อลักษณะลายของเขานะครับ ไม่รู้ว่ากินได้บ่ได้นะครับบ่เคยกินนะครับ ผม พี่น้องท่านใดเคยกินนะครับ บอกเลยนะครับเด้อสิลองเอาไปกินเบิ่ง ถ้าว่าบ่เคยกินก็บ่กล้ากินนะครับ เห็นพี่เห็นน้องใน ไอ้ที่ไอซีนี่นะครับ เพิ่นพากันกินนะครับไอ้กระบองเพชรที่เป็น เป็นยังไงเป็นหน่วยนะครับ <coughs> ที่ ขายหน่วยนะครับ ผม ต้นมันก็กินได้นะครับ แต่ว่าส่วนนี้ผมบ่เคยเห็นหน่วยมันนะครับ ก็บ่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะครับบ่กล้ากินนะครับ ผม <coughs> สิมีส่วนนี้ครับที่เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็กระถางละสามต้นกันนะครับ เป็นไม้เลื่อยนะครับ ผม เวลาเอาไปขายเขาก็จะไปห้อยนะครับ ไปแขวนไว้นะเป็นเป็นไม้ห้อยนะครับ ผม ห้อยไว้นะครับให้ลูกค้ามาซื้อนะครับ ครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ยังบ่งามหรอกครับ เพราะว่า เพิ่งเปลี่ยนกระถางไปนะครับเนาะ พอเปลี่ยนกระถางแล้วพอหดน้ำหดหยังแล้วก็ สีงามนะครับก็สียาวออกนะครับ นี่ครับ เป็นไม้เลื่อยนะครับ ผม เอาไปเขียนนะครับ มาครับที่พายเบิ้งครับว่าเฮ็ดจังไดนะครับ เฮ็ดจังไดเนาะเนาะงานเนาะ นี่ครับก็สิใส่กระถางละสามต้นนะครับ กระถางใหญ่นี่ใส่กระถางน้อยสามต้นนะครับ ผม โอเคครับมาเบิ้งครับ <coughs> นี่นะครับ กระถางวันนี้นะครับเขาก็จะ ขุดเป็นหลุมนะครับ ผมจกจกเป็นหลุมนะครับ หลุมแล้วก็ กระถางนี่นะครับเอาออกนะครับ บีบๆนะครับให้มันหลุดออกนะครับหลุดออกแบบนี้นะครับ ก็ใส่เลยครับใส่กดลงจะน้อยนะครับเด้อ แล้วก็ จกจกน้อยครับ ทางง่ายใช้สามสามกระถางน้อยนะครับ แบบนี้ครับ สวยงามนะครับผม งานบ่ได้เร่งครับ ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ เพราะนายจ้างบ่อยู่นะครับ นายจ้างบ่อยู่แต่มื้อเช้านี่ล่ะเราได้บักเอือ ได้บักเอือไป สิบห้า สิบห้ากล่องใหญ่นะครับผม บักเอือไปขายนะครับ ครับผมเฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานไปก็ระวังไปนะครับ ย้านนายจ้างมาเห็นนะครับผม ย้านนายจ้างมาเห็นว่า ผมนี่เล่นโทรศัพท์นะครับ ต้องระวังนะครับผม เพราะว่าเพิ่นห้ามบ่ให้เล่นโทรศัพท์นะครับ ฟังเพลงก็ยังบ่ได้เลยนะครับ ห้ามนะครับ เห็นเราใส่หูฟังนี่ บ่ให้บ่ให้ใส่นะครับผม บ่ให้ฟังครับ โทรศัพท์เข้าก็ ต้อง ฟ้าวรับนะครับผม ครับตอนนี้ก็สิเลิกงานแล้วนะครับพอดีก็ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับผลงานครับของมื้อนี้นะครับผม นี่ครับเด้อพี่น้องเอ้ย ผลงานครับผลงาน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มึงเอาเด้อแดดร้อนหลายมาเลยครับ สี่สิบองศา กินน้ำหมดสองขวดแล้วครับโอ้ยเนาะ ร้อนหลายพี่น้องเอ้ย ก็ลกหญ้าแล้วก็ เก็บหญ้านะครับ ทั้งนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเก็บหญ้านะครับ เก็บตรงกลางร่องพร้อมนะครับ เก็บกลางร่องพร้อมนะครับเรียบร้อยครับ สวยงามสะอาดตานะครับผม เอ่อนายจ้างก็สั่งงานแล้วครับมื้ออื่นก็สิมาตัด ยอดไม้อีกนะครับผม ตัดซ้ำที่เราบอกซั่นว่า ออกซ้ำใดเนาะบัดนี้เนาะนายจ้างเอ้ย นะครับเรียบร้อยแล้วเด้อ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองโมงห้าสิบแล้วครับห้าสิบกว่าแล้วสิเลิกงานแล้วครับผม จะมาถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งอีกนะครับอัปเดตนะครับการเฮ็ดงานนะครับเบิ่ง จากที่ผมมามือแรกนะครับยางหกนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เก็บมาแล้วนะครับได้พี่น้องเลย เก็บมาแล้วครับนู่น เปลี่ยนในเตือนนะครับปานล้านวัดครับ สิพามาเบิ่งนี่ครับต้นบักขี้เคี้ยเนาะ จะสิเก็บไปใส่ตำสมนะครับวันนี้วันนี้ตำบักฮุงนะครับ ต้นบักขี้เคี้ยก็มีหลายพันธุ์นะครับเราปลูกปนกันไว้นะครับ มีหลายพันธุ์นะครับมี บ้านเขาก็จะเอิ้นพันธุ์อย่างครับพันธุ์ไอ้ช็อกโกแลตเนาะครับเนาะแต่ว่ามันเป็นเพี้ยเนาะ เพี้ยลง ก็เอายาฆ่าเพลี้ยมาฉีดเมื่อเช้านี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเก็บได้บ่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพริกนะครับผม พริกไงนะครับเป็นดอกแล้วยังไม่มีหมากนะครับ เพี้ยลงหลายครับ นี่จะเป็นหมากลายๆแบบนี้นะครับ หมากลายนะครับผม ก็เพี้ยหลายนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่นะครับแต่ไม่มีคนเบิ่งข้างให้นะครับ เต็มเพี้ยนะครับ ชิวๆยานะครับแสดงว่าเราฉีดยานะครับ เก็บกินไม่ได้แล้วครับผม ตัวนี้ก็เป็นต้นทานตะวันนะครับ ต้นทานตะวันมันก็จะเอาตะข่ายนะครับไว้ข้างล่างนะครับกันต้นหักนะครับ ใหญ่เร็วครับสองสามมือครับใหญ่ขึ้นซัดขึ้นจวดจวดเลยครับ เนี่ยนะครับเก็บบรรยากาศช่วงจะเลิกงานนะครับผม ช่วงจะเลิกงาน พี่ให้น้องในเบื้องน้ำกันนะครับ งานแบบนี้ก็เคี่ยวนะครับนี่ เห็นมันขึ้นมาครับ เห็นมันโป่งก็เตียวครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บนะครับผมแต่สิมืออื่นพอละ นี่ก็เมียเราจะได้ไปล็อกประตูนะครับ ล็อกประตู เตรียมเลิกงานครับผมนี่ก็เป็น กระมังใส่น้ำนะครับ ใส่ไป ถ้าตักไป ผสมขี้งัวญี่ปุ่นนะครับผม ล้างผสมพอละครับ ผสมขี้งัว นะครับไปล็อกประตูกันพี่น้องเอ้ยโอ้ยเมียหลายมื้อนี้ ซองครับ เฮ็ดอยู่ได้นี่นะครับบ่ได้ไปใส่เด้แต่ว่าก็เมีย เฮ็ดผู้เดียว ครับขยะถุงสี่ถุงบ่ได้เอาขึ้นรถนะครับจะได้ยกขึ้นรถนะครับผม นี่ก็ต้นไม้ก็ เขาหน้าฮ้อนก็ใหญ่เร็วครับเป็นดอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ ให้กับช่องนายธนาวิพุทธ เอ่อ ทอธนาวิพุทธ Channel นะครับผมช่องดีๆสำหรับแรงงานไทยภาคการเกษตรนะครับอยู่ประเทศอิสราเอลเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ